แน่นอนด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ R ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง Focus on Bike ในรูปแบบย่อหน้าพร้อมหัวข้อโดยมีความยาวไม่เกิน สามพันห้าร้อย ตัวอักษร ขีดขีดขีด เปิดตัวอย่างดุดันกับสปอร์ตไบค์สายพันธุ์ไทย GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ R ปี สองพันยี่สิบห้า GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ R ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดที่ยกระดับทั้งดีไซน์และสมรรถนะ โดยยังคงรักษาความเป็นสปอร์ตไบค์ที่เหมาะกับผู้ขับขี่สายซิ่งในเมืองไทย จุดเด่นของ GR สองศูนย์ศูนย์ R รุ่นใหม่นี้อยู่ที่รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว ดุดันและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในกลุ่มสปอร์ตไบค์พิกัด สองร้อย ซีซี ดีไซน์ภายนอกที่สปอร์ตเต็มขั้น GR สองศูนย์ศูนย์ R สองพันยี่สิบห้า มาในลุคใหม่ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้วยแฟริงแบบเต็มคัน Full Fairing ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถสนามไฟหน้าแบบ Dual แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ให้ความสว่างและความปลอดภัยในทุกสภาพแสง ชุดแฟริงด้านข้างออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมในขณะขับขี่และที่สำคัญโทนสีใหม่ในปีนี้มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์ให้กับผู้ขับขี่ ภายในและฟังก์ชันการใช้งาน หน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital แอล ซี ดี ที่สามารถแสดงข้อมูลได้ครบถ้วน ทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วระยะทางเกณฑ์น้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆเบาะนั่งแบบ สอง ตอนยกระดับเพิ่มความสะดวกในการขับขี่ระยะไกล และตำแหน่งแฮนด์จับที่พอเหมาะสำหรับการควบคุมในสไตล์สปอร์ตโดยไม่เมื่อยล้ามากเกินไป เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจของ Demon GR สองศูนย์ศูนย์ R คือเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด เอฟ ไอ ให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบเก้า แรงม้า แรงบิดที่ดีตั้งแต่รอบต่ำส่งผ่านด้วยเกียร์ หก สปีดพร้อมคลัตช์แบบสปอร์ตทำให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและตอบสนองได้ดี โดยเฉพาะเมื่อต้องการเร่งแซงหรือออกตัวอย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนและเบรก โช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down และโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่สามารถปรับระดับพอ preload ได้ช่วยให้การทรงตัวในโค้งและการขับขี่ทางไกลมั่นคงยิ่งขึ้น ระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อมคาลิเปอร์เบรกคุณภาพดีให้แรงเบรกที่แม่นยำและมั่นใจในทุกสภาวะการขับขี่ แม้จะยังไม่มี เอ บี เอส แต่ระบบที่ให้มาก็ถือว่าทำได้ดีในระดับราคานี้ จุดเด่นและความคุ้มค่า สิ่งที่ทำให้ GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ R โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือการออกแบบที่สวยงามเหมือนรถบิ๊กไบค์พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานที่จัดเต็มเกินราคา ทั้งไฟเลดรอบคัน หน้าจอดิจิทัล โช้คหัวกลับและดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นกับรถสปอร์ต หรือผู้ที่มองหารถใช้งานในชีวิตประจำวันแต่ยังต้องการลุคสปอร์ตเร้าใจ ราคาและการวางจำหน่าย GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า วางจำหน่ายในราคาเริ่มต้นประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อาจมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับสีและโปรโมชั่นในแต่ละช่วง ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการสปอร์ตไบค์ดีไซน์จัดเต็ม สมรรถนะเร้าใจในราคาที่ไม่แรงจนเกินไป สรุป GPX Demon GR สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นสปอร์ตไบค์ขวัญใจคนไทยได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ที่ตอบสนองดีและฟีเจอร์ที่จัดเต็มในราคาที่จับต้องได้ หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตไว้ใช้ขับในเมืองหรือออกทริปใกล้ๆรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากจากค่าย จี พี เอ็กซ์ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นลงหรือเพิ่มเติมเนื้อหาเฉพาะด้าน เช่นเทียบกับคู่แข่งหรือแปลงเป็นสคริปต์เสียงสำหรับบรรยายวิดีโอ แจ้งได้เลยครับ